มีแต่เรื่อง ดีจ้าพวกเธอ วันนี้เราไปดูหนังแนวตลกร้าย ผสมกับศิลปะการป้องกันตัว ผลงานการกำกับของ Riley Stearns หลังจากที่เขาถูกอัดจนเละ เคซี่หนุ่มเนิร์ดที่แต่ละวันเนี่ย ชีวิตก็มีแต่งานกับงาน แล้วก็มีแค่สุนัขตัวโปรดคู่ใจเป็นเพื่อนรัก ก็ตัดสินใจสมัครเข้าเรียนคาราเต้ เพื่อเรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัว ภายใต้การดูแลของเซนเซ ที่เนี่ยนะ เขาได้พบกับแอนนา ซึ่งเป็นศิษย์เก่าแก่ตั้งแต่เซนเซคนเก่า แอนนาเป็นคนสอนเคซี่ แล้วก็บอกความจริงบางอย่างจนเขาเนี่ยค้นพบเรื่องเหลือเชื่อในห้องลับของเซนเซ นอกจากนี้นะ เขาก็ยังค้นพบความจริงว่าที่เขาโดนทำร้ายเนี่ยเป็นการจัดฉากของเซนเซ และเซนเซก็เป็นคนทำร้ายเขาตั้งแต่เริ่มต้นอะยังไงล่ะเนี่ย บทสรุปเรื่องราวของเคซี่จะเป็นยังไง ไปดูความตลกร้ายกันได้ใน The Art of Self Defense วันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน เวลา สองทุ่ม ทางช่อง True Film หนึ่ง ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง วันนี้เจเจไปก่อนนะจ๊ะ ขอตัวไปสมัครเรียนคาราเต้ที่โรงเรียนตรงปากซอยก่อนนะ บ๊ายบาย
This isn't a safe place, Casey.
To a fight to the death in unarmed combat.